คลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าครับ นี่คือการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าที่ครบวงจรและใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าสามารถเลี้ยงได้มากขนาดนี้ เลี้ยงได้เยอะขนาดนี้ครับ สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ให้ตั๊กแตนกินคือหญ้าเนเปียหญ้าหวานนะครับ รวมไปถึงใบข้าวโพดครับทุกคนดูครับมันเยอะแยะครับ นับเป็นล้านล้านตัว แต่เห็นคนเขาบอกที่เลี้ยงมาเขาจะมีอายุแค่ 45 วันเท่านั้นครับทุกคนนี่ครับคุณป้าคนนี้ครับกำลังจะใช้ไม้กวาดกวาดครับ ถ้าจับนะครับคงจับไม่ไหวแน่นอนครับ เพราะว่ามันเยอะแยะมากมายครับ ใช้กวาดเอาดีกว่าครับพอกวาดแล้วครับเห็นไหมครับ เขากำลังบรรจุใส่ถุงครับ เพื่อจะมาชั่งกิโลครับ แล้วนำไปจำหน่ายครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาไปจำหน่ายที่ไหนครับ แต่ว่าเมืองไทยเราก็มีการเลี้ยงการจำหน่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่จีนเยอะเกินครับทุกคน